สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัว lenspen นะครับ L E N S แล้วก็ P E N ที่แปลว่าปากกานะครับอ่าตัวนี้ว่าจริง ทำไมเขาไม่เรียกตัวอ่านะ ทำความสะอาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่า ตัวนี้ก็คือมันเป็นตัวทำความสะอาดแต่ต้องบอกก่อนว่าปกติผมไม่เคยซื้อมาใช้นะครับ พอดีตัวนี้มันแถมมากับตัวแฟลชที่ผมซื้อมาก็เลยเอามา รีวิวให้ดูกันนิดนึงนะครับอ่า ตัว lenspen เนี่ย อ่ามันเป็นยังไงนะครับก็คือมันเป็นหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาเหมือนปากกานะครับมันจะมีด้านหนึ่งก็คือเป็นแปรงนะครับอ่ากดสายอะไรขึ้นมาก็จะเป็นแปรง ข้อเสียของตัวแปรงที่เป็นขนอย่างนี้ครับก็ต้องดูดีนะครับใหม่ๆอ่ะไม่ค่อยเป็นไรนะครับพอใช้ไปนานแล้วเนี่ย ขนมันชอบหลุดนะครับอันนี้ต้องระวังนะอ่าถ้าเห็นเริ่มเห็นเริ่มหลุดนะไม่แนะนำไม่ใช้นะครับแต่เพิ่งใหม่ๆไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับตัวนี้ฝั่งนี้นะครับมีหน้าที่ทำอะไร อ่าหน้าที่ก็คือไว้เอาไว้ปัดฝุ่นนะครับ ฝุ่นบางทีฟรีฝุ่นอยู่เนี่ยตามตามเลนส์อย่างนี้นะครับอ่า ขอถอยอันนี้ออกมาก่อนแล้วกันนะครับถอดทุกออกมา ดีมันมีฝุ่นใช่ไหมครับเราก็ใช้อันนี้ปัด ปัดแต่ส่วนใหญ่ผมก็แนะนำให้เอาไว้คว่ำอย่างนี้นะแล้วก็ปัด อ่าเพราะมันจะฝุ่นมันจะได้ร่วงลงไป แต่ที่ แล้วปัดตามมาส่วนใหญ่ก็ตามตัวไม่เท่าไหร่นะครับตัดแถวหน้าลงหน้าเลนนะครับช่องมองภาพก็ได้นะครับอ่าที่มีฝุ่นก็ปัดออกไปนะครับแต่ต้องระวังครับอย่าบอกนะดูที่ดีนะครับว่า ตัวขนเนี่ยมันหลุดมันถ้ามันเริ่มเก่าเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับมันจะหลุด แต่ตอนนี้ก็ยังยังแน่นอยู่นะครับจับแล้วยังแน่นอยู่ อ่าเราก็จะปัดได้นะครับปัดตามช่องมองภาพปรับที่ตัวเลน ตัวเลนเรานะครับ filter filter เราเนี่ยปัดอันนี้ก็คือนะแค่ clean ฝุ่น อ่านะครับใช้เสร็จก็เก็บ แต่ถ้าฝุ่นอยู่ในในพวกตรงนี้นะครับ ฝุ่นที่บางครั้งเนี่ยบางทีมีฝุ่นมาใน ซี ซี ดี อย่างเงี้ยนะครับเออเลยนะผมก็ใช้ถ้าเอาแบบละเอียดก็ใช้ สาม เอ็ม นะครับแต่ถ้าเราจะเป่าทั่วไปเนี่ย ทำความสะอาดทั่วไปผมแนะนำให้ใช้ไอตัวเป่าลมดีกว่านะครับอย่าไปใช้ไอตัว lenspen เป่า ลูกยางเป่าลมนะครับเป่าเข้าไปแล้วก็คว่ำอย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่ไม่ได้เอามามารีวิว lenspen แล้วก็ไม่ได้เอาลูกยางเป่าลมให้ดูนะครับ อ่าต่อมานะครับ ถ้าเราจะใช้ อีกด้านนะครับเมื่อกี้เราใช้ไอ้ที่เป็นแปรงไปแล้วคราวนี้เราใช้ด้านนี้บ้างนะครับด้านนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของตัว lenspen นะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้เช็ดนะครับ เช็ด อ่ามันจะมีสองมันจะดึงออกได้สองฝั่งนะครับ อ่าจะคล้ายๆกันครับแค่รูปทรงไม่เหมือนกัน งั้นเราก็ให้ดูรูปอ่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเวลาจะใช้นะครับ ก็ดึงดึงปลอกออกนะครับแล้วก็เช็ด อ่าก็คล้ายๆใช้ผ้าเช็ดเลนส์นะครับปกติก็จะใช้เช็ดเลนส์อันนี้ถ้าไปใช้ถ้าเกิดมือเราไปโดนครับฟิลเตอร์หรือโดนแบบ อ่าตัวนี้มันจะมีรอยนิ้วมือเราบางทีถ้ามือเรามีไขมันมีเหงื่อนะจะมีรอยอ่านะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เช็ดนะครับแทนเหมือนเช็ดแทนผ้าเลยนะครับเช็ดอย่างนี้ไปเลย อ่า แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดแล้วก็มองดูว่ามีไหมมีมีก็ปบนะครับแต่ส่วนใหญ่จริงผมจะใช้ผ้าเช็ดเลนส์มากกว่าแต่พอดีตัวนี้มันมีแถมมาแล้วผมก็เลยเอามา รีวิวกันให้ดูนะครับวิธีการใช้งานก็มีแค่นี้นะครับ อ่า คุณจะใช้ยังไงก็แล้วแต่สะดวกเรานะครับ บางคนอาจจะอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าจากสั้นๆ สองฝั่งก็จะมีเหมือนกันนะครับไอตัวนี้ตัวนี้เป็นใช้แบบแห้งนะครับก็คือไม่ต้องไปใส่น้ำยาเช็ดเลนส์หรืออะไรนะครับอ่าเราก็ใช้เช็ดไปปกตินี่เลยแต่อายุการใช้งานจะทนขนาดไหนนี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อ่าผมก็เอา ก็ได้แถมมานะครับก็เลยเอาติดติดกระเป๋าไว้พอทีถ้าเกิดจำเป็นเรามันก็พกง่ายครับถ้าเกิดเราลืมผ้าเช็ดเลนส์ลืมอะไรไว้อย่างเงี้ยแล้วก็นี่ใช้เช็ดได้คร่าวๆนะครับอ่าสำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวตัว lenspen นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้สวัสดีครับผม